อันนี้ลักษณะเป็นไงพี่เนี่ย
ก็ การกำจัดวัชพืชได้
เออ
ทันเวลานะครับ ได้ทันเวลาทันท่วงทีนะครับ
อืมแล้วก็ฝนมาพอดีงาม
เห็นไหมฮะ ครับแล้วก็ได้จังหวะที่ฝนให้ยูเรียเราโดยธรรมชาตินะครับทำให้
โอ้โห
ต้น แตกกิ่งอวบอิ่มน้ำนะฮะ
อวบ อิ่มสมบูรณ์
ดูลักษณะใบก็พอครับใบจะหนาใหญ่นะครับ อันนี้คือ
มัน
วัชพืชไม่มีนะครับไม่มีการรบกวนนะครับ
อืม อันนี้รอยรถแทกนะรอยรถแทกแล้วก็
อันนี้ใช้รถแล้วก็มาดายหญ้าซ้ำอีกทีตรงสัน
เอาจอบดาย ซ้ำอีก
ครับ
โอ้ ต้นใหญ่จริงๆต้นงามอวบอิ่ม
เป็นไงครับสภาพ
ดูมีอนาคต
<laughs>
ดูสิครับ
อันนี้สำหรับคนขยันนะครับ แกยังเสียดายที่แกมีน้อยนะครับเนี่ยผมเดาแล้วนะฮะ
อืม อืม
ก็เปรียบเทียบกับ ไล่ติดกันก็ได้ฮะดูสิฮะสภาพ
อืม
คนขยันกับคน
ไล่ติดกันนั่น มีแต่หญ้า
คนขยันกับคนขี้เกียจนะฮะ
นี่ขนาด ใกล้ๆกันนะเนี่ย ข้ามถนน หญ้าเยอะ ไม่ว่าจะพืชเนี่ยมันมีผลเลยจริงๆเลยนะครับเนี่ยมีผลชัดเจน
ชัดเจนเลยครับ ครับ
เนี่ยหญ้า
แต่ว่าเรื่องนี้มันต้องอาศัยความขยันนะครับ ความเอาเอาใจใส่ ถ้าเราดูแลมันดีนะฮะมันก็ได้ดี
อันนี้มี มีหญ้าดูสิครับ มันแทบจะไม่ได้ทุนคืนเลยนะฮะ
<laughs>
ค่าไถค่า
แล้วลองมองไปอีกด้านนะฮะ
ดูอีกด้านหนึ่งครับ
<laughs>
อันนี้หญ้าไม่มี
คนละโลกเลย
หญ้าไม่มี เขาได้หญ้า อาจจะปุ๋ยเปยอะไรอย่างอื่นมันก็ปัจจัยเสริมนะ
ใช่ครับ
ถ้าปัจจัยหลักๆก็คือ
เหตุผลหลักก็คืออย่าให้มีวัชพืช
ถ้าไม่มีหญ้าเนี่ย มันจะงามงามมาก นะฮะ
หาดูยากครับมันงามสภาพนี้นะฮะ
อืม ไม่มีหญ้า
มาจาก ความขยัน
แล้วก็ฝนตกพอดี
ความเพียรสูง
อืม ดูแลรักษาได้
ดูแลรักษาดี
มันก็เลยงาม
ใช่
ดูฝั่งตรงข้ามกัน อ่า ตรงข้ามกัน อันนี้ดูแลรักษาไม่ได้
<laughs> ขาดการเอาใจใส่
<laughs> ขาดการเอาใจใส่ หญ้า ปล่อยให้หญ้ากับมันอยู่ด้วยกัน แบบพึ่งพาอาศัยกัน มันไม่ได้ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น มันสำปะหลังเนี่ย ไม่ชอบหญ้าเลยจริงๆ
แกคงจะมองแกจะท้อตรงที่ว่าไร่แกเยอะไปหรือเปล่าแล้วก็ทำไม่ไหวอย่างนั้นหรือเปล่า
เออ
<laughs> แต่ไร่นี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันงามมากเลย
ดู มีหญ้าเยอะมันก็ไม่ได้ อันนี้ ไม่มีหญ้ามันก็งาม ไล่ติดติดกัน ปลูกไล่เลี่ยกัน พิสูจน์ได้ โอ้โห
<laughs>
จริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับเนี่ย
เหตุผลหลักนะครับ ครับ
การกำจัดวัชพืช โน่นน่ะ มันของแกนะงามล้วนเลยพี่
งามเสมอ
งามเสมอ ลำอวบอิ่มดูดีมีอนาคต
ไม่มี ไม่มีทิฏฐิ
ปลูกก็ปลูกระยะห่างพอดีนะ เมตรคูณเมตรนะ ประมาณเมตรคูณเมตรนะ ห่าง
อนาคตไปอีกไกลครับเยอะแน่
ดูดิ มันงามมาก
ถ้ารักษาสภาพอย่างนี้ไว้ตลอดนะฮะผมว่าโอ้โห
นะฮะ
ยอดเยี่ยมเลย
ไม่ ไม่ปล่อยให้หญ้ามันเกิด
ใช่
อืม อ่ะ อ่ะ โอเคครับ เราได้ข้อสรุปอีกอย่างละก็คือ วัชพืช
วัชพืช
เนี่ย การดูแลรักษาเนี่ย
คือ ศัตรูหลัก
มัน เมื่อ
ศัตรูหลัก
เมื่อเมื่อปลูกให้มันเกิดได้แล้วเนี่ย ควรจะต้องดูแลไม่ให้มีหญ้าด้วย ถ้ามีหญ้าแล้วไม่มีทางที่คุณจะได้ทุนคืน ไม่มีทางที่จะปลูกมันประสบความสำเร็จ
ใช่
ด้วยเหตุเพราะวัชพืชกับมันสำปะหลังไม่ถูกกันนะครับ
ไม่ถูกกัน
สรุปได้หรือยังครับ
ไปกันไม่ได้
สรุปได้แล้วเนาะ
โอเคครับสรุปได้ว่า
ได้ว่า ที่ไม่มีหญ้า
มันจะงาม
ที่ดินติดกันมันจะงาม แต่ที่ที่มันกับหญ้าอยู่ด้วยกัน มันจะไม่โต
ไม่โตแคะแกรน
ครับ โอเคครับ สรุปได้อย่างนี้นะครับเนาะ
โอเคครับ
ครับ ไป ไปต่อ